โอเคครับ ก็ เราอยู่กับช่อง Kit Atanon เช่นเคยกับช่วง ซาฟารี อีกแล้ว เฮียอะไรนักหนานะครับวันนี้ทำไมไอ้วิลเลียมมันไม่ได้อยู่นิดเหรอ มันไปกินน้ำเกลือโรงพยาบาล นะครับอย่าด่ากูเลยไอ้วิลเลียมขอโทษ วันนี้เราจะมาขายของแล้วเมื่อกี้พวกผมได้ดู วิธีการขายของแบบ พิมพ์ริพาย อย่าดราม่ากูเลย วันนี้ผมจะขายสินค้าแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่แบบจะซื้อเลยซื้อเยอะแน่นอน นะครับพี่กิตจะให้ผมขายอะไร
ทีวีไหม ทีวีไปเลยไหม
ทีวีได้นะครับทุกคนคุณผู้ชมดูนี่อะไร
มึงอะหัวบังอยู่แล้วมึงไม่เห็นได้ไง
เหลี่ยมเหลี่ยมคืออะไร อ๋อ เหลี่ยมเหลี่ยมคืออะไร ทีอะไรทีวีครับนักเรียนให้สามารถดูได้ผู้ใหญ่เด็กเล็กหรือตาแก่หรือปู่ทวดหรือลุงข้างบ้านแล้วแต่เลยไอ้ตูดแม่ง ระดับ 4K เลเซอร์ข้างล่างนะครับอีตูดหมาไปยังหมาช้าง แม่งเอ้ย ก็มีประหยัดเติมไฟเบอร์5ด้วย
เบอร์ห้าติดดาวไหม
ไม่ติด และติดกระเจก ไปต่อ โอเคนะครับขายในราคา 2,000 หยวนนะครับ 2,000 หยวนซื้อเลยครับ 2,000 หยวน
สองพันอยู่วัน
2,000 หยวนซื้อเลยเร็วๆมึงรีบไปกดตังค์มาเดี๋ยวนี้วิธีการขายก็ประมาณนี้นะ
ธนาคารอะไรครับธนาคารอะไร
ธนาคารกรุงไทยหรือพวกภาษีหรือพวกอะไร
สาขาธนาคารกรุงไทยมึงโดนยัดเยียดบัญชีแน่
ถ้าสังกด กูโดนอยู่แล้วไอ้สัตว์แม่งไม่ได้ใช้ถาวร <laughs> โอเคนะครับขายขนาดนี้ก็พอ
ไม่เขาใช้แต่True Wallet
อ๋อ True Wallet True Wallet ก็ได้อย่าลืมโอนมาให้กูด้วย แจ้งเบอร์แป๊บเดียว
เฮ้ยมึงแจ้งบอกจริงปะเนี่ย
เอาเบอร์ไหมครับ สนใจหรือเปล่าเหมือนเอวิเลียมอ่ะดูให้ผมบ้างก็ได้
เดี๋ยวสักพักมึงมีคนมาโทรหาไอซีเต็มแน่
<laughs> แตงคอเซนเตอร์ก็มาดิกูเกลียนมาหมดแล้ว
ระวังข้าวแดงนะ
โอ้ข้าวแดงกูไม่เอาแล้วถ้าตำรวจ ไอ้เรื่องต่อหรือว่าแค่นี้ หรือว่าอะไร
ตู้เย็นเหรอ
กูต้องยกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยยกยังไงกูอยากรู้จังเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเถอะ
ผมมีให้นะเตารีดที่ขายในคลิปที่แล้วอ่ะ
เก้าอี้เทารี่เหรอ
ไอคลิปเตารีดนั่นน่ะ
อ๋อไอที่รีดเหรอ ได้
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาไป
เอามา
มาแล้ว คู่รักคู่สุดท้ายของผม
ทำไมมันดูยับเยินจังอ่ะ
อ๋อมาผ่าน
อีกแล้วด้วย
อุปสรรคมานาน นะครับ อันนี้เราอยู่ขายประมาณ1 หยวนนะครับทางวิลเลียมได้บอกผมมาเรียบร้อยแล้ว
เออใช่เราประมูลไปแล้วนี่
นะ ใช่แล้วครับคุณวิลเลียมบอกให้ประมูลบอกว่า1 หยวนนะครับ1 หยวนเดี๋ยวทุกคนบอกว่ามันไม่มีสรรพคุณดิสรรพคุณมันมีอะไรบ้าง นี่ปั๊บเสื้อขาดในทันที ประมาณนั้นคุณไปซื้อเสื้อใหม่ได้ เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ผมลืมบอกไป สิ่งที่ทำให้ขายไม่ได้นั่นคือการ์ดจอ ใช่นะครับการ์ดจอวิลเลียม X 3080 Ti นะครับเป็นรุ่น หัวฉีดตรงนี้เลยครับ นี่หัวฉีด
อาจจะนั้นฉี่เลยครับ
ฉีดได้ทันที กูตายแน่ๆในวันนี้ถ้าฉีด
ฉี่เลยฉี่เลย
ถ้าเราไม่มีคนทดลองเขาไปอยู่โรงพยาบาลอยู่
ไม่
เรา
อันนั้นเขาไปหาหมอ
ใช่แล้วนั่นแหละครับเอารอให้เขากลับมาทดลองก่อน
วันนี้คงไม่ได้ทดลองอ่ะนอกจากว่าต้องเข้าดิคลิปเป็นเด็ดอ่ะ
ไอเซนบัคใช้วะกูไม่รู้
มึงนั่นแหละ
นั่นแหละ โอเคนะครับมันมีระบบหัวฉีดฉีดเดียวใครฉีดตรงนี้นะครับหัวฉีด เผื่อใครไม่รู้ แล้วก็มีระบบจัดการแมลงข้างในคือตัวเครื่องด้วยโคตรเจ๋งเลย
พี่ลองจำลองตรงห้องน้ำก็ได้นะ
เดี๋ยวถ้าแมลงสาบขึ้นมาในห้องน้ำกูไม่อาบน้ำเลยนะ
ก็ไปเลยไง
นั่นนะครับ รุ่นนี้ก็ เผื่อใครโปรโมทได้นะคือเป็น RTX 30อ๋อวิลเลียมไม่ใช่เป็น RTX ดิวิลเลียม X 3080 KI ระบบหัวฉีด มีสรรพคุณอะไรบ้างกำจัดปลวกมดหรือแมลงสาบภายใน12 สัปดาห์ ต่อเพิ่มแรมได้ภายใน2 วิโคตรเท่เลย ประโยชน์ใช้ป้องกันและกำจัด วิลเลียมไอครีมไอซีนแล้วก็ไอ ต่อ เอาออก คำเตือน ระวังให้ละอองเข้าตาปากหรือ จมูก
โอเคเดี๋ยวสักพักเราเจอกันเจอไอซีที่โรงพยาบาลกันไป
โอเคครับสวัสดีครับเฮ้ยอย่าแย่ดิไม่กินไปเอาไปเก็บเล่นที่อะไรหน้าหนากูเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปเอาหมวกกันน็อกมาเลยก็ได้นะ
หมวกกันน็อกกลัวไปขายเพื่ออะไรเนี่ย คุณต้องขายหมวกกันน็อกหน่อยเผื่อใครบอกว่าหมวกกันน็อกแม่งแบบว่าที่มีรอยไหมมีรอยไหมไม่มีครับหมวกกันน็อกเราสามารถติดทนได้มันกันลูกกระสุนกระทะ มีดพันองศา แล้วก็เลเซอร์ อะไร ทำไมใส่ไม่ได้วะ
ก็พี่ใส่มา
เหี้ย อ๋อ
ใส่หูฟังเกมเมอร์อยู่
อ๋อไม่ใส่ โอเคนะครับรุ่นนี้มีระบบกันเสียงออฟตัสด้วย ออฟตัสไหนครับ เออช่างหัวแม่งรุ่นนี้เราขายในราคาขายราคาในประมาณปิงชิลิง เราขายในประมาณปิงชิลิง
มิชลินนั้น มันใช่ราคาเหรอพี่
เต็ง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  เราขายราคา1 หยวนเหมือนกัน นะครับ เรามีบริการ แบบว่าถ้าคุณไม่ตายหรือคุณถูกรถชนแล้วไม่ตายนี่เลยครับเรามีประกันให้1 ปี 1 วิฮะ
<laughs> หนึ่งที
ประกัน 1 วิ
กูว่าไม่ต้องเอาประกัน
ครับประกันนี้สามารถช่วยคุณได้ภายใน 0.1 วิอีกแล้ว ประกันนี้เขาแบบว่า คุณถูกปั๊บ อาจจะไปโผล่ตรงนั้นก็ได้อาจจะไปโผล่ตรงนู้นก็ได้อาจจะไปโผล่ตรงนู้นตรงนี้ก็ได้ ประมาณนั้น มีอะไรขายบ้างโอเค
เออพัดลมนะพัดลมอ่ะหน้าต่างพี่
ครับ พัดลมอ๋อเนี่ยไอ้สีฟ้า
เปิดอยู่ใช่ไหม
ได้ละช่วงนี้แบบว่า
อากาศร้อนๆ
อากาศมันร้อนแบบนี้นะครับต้องพัดลม
อย่างนี้นะครับ
อาตาลิสักคันชื่นใจ เอ้ยช่างหัวไม่เหี้ยตัวนี้ก็ประมาณ
ไม่ห้ามด้วย
คลิปจะได้จบภายใน1 ชั่วโมง
บ้า ตายพอดีตัดคลิปเนี่ย
เรามีระบบขัดกรองฝุ่น ด้วยนะครับฝุ่น PM 0.5 แล้วก็มีระดับเบอร์0ถึงเบอร์100พัดลมนี้
<laughs> มันมีแต่เบอร์สามไม่ใช่เหรอ
เผื่อใครไม่เชื่อ เบอร์3มันก็ประมาณเบอร์100แล้วพี่ คล้ายๆแบบว่า1 2ไม่มี3ไป100เลย
เออคุณจะจ่ายค่าไฟกันยาวแน่นอน
ไม่ค่าไฟเบอร์3ก็ไปประมาณ200แต่ถ้าคุณเปิดเบอร์100ก็ประมาณแสนแล้วครับ มีอะไรขายต่อบ้างวะ
เออพี่เห็นขวดขาวๆตรงห้องน้ำไหมด้านหน้าห้องน้ำอ่ะ
อ๋อแป้งอ่ะ
<laughs>
อ๋อได้เดี๋ยวขายให้
พี่พี่ใส่ พี่ใส่กีฬาวิเชียรชมป.5/1เหรอ
นะ เอาขายครับขายด้วย
กล้องอยู่นั่นไม่ใช่หน้าคอมพี่
ขายด้วย แม่งไอ้เหี้ยใส่กูจนครับไอ้เหี้ยเอานะครับอันนี้คือแป้ง ดีนี่ กิน กัน ทาแล้วชื่นใจเลยนะครับผ่านการทดลองมาจากจอร์ดี้แอนิโยพูย่า เจ้าของฉายานักวิทยาศาสตร์ อีกแล้วเขาได้ทำการได้ บำรุงผิวช่วยลดเพื่อไม่ให้คุณแบบว่าหายเหงาหรืออะไรเพื่อทำให้คุณกระตุกและยิ้มกระชากใจ โดยประจักษ์มาจากต้นกัน เทือกเขาโอลิมปัส หอมยาวและน่าชื่นใจ เอ๊ะ เผื่อใครไม่เห็นนะครับ
ถ่ายเยอะๆนะเผื่อเดี๋ยวเผื่อใครไม่มีใครเข้าใจ
ดูนะครับแป้งเยอะไหมแป้งเยอะไหม
ไม่รู้ว่าจะเย็นหรือไม่เย็นให้พี่
เขาไม่ให้ทำแบบนี้เขาให้ทำแบบนี้ เฮโรอีเลย เขาให้ทำแบบนี้นะครับ แต่โยคีระดามีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
ใช้การทุกคนใช้ได้ใช้ ไม่เราต้องแบบนี้ด้วย ตัด ทำไมโต๊ะลึกแป้งหลบหมดแล้ววะ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ลีลาทาแป้งอยู่นั่นแหละ <laughs>
ขาวๆเลยพี่เนาะ นี่เลยเมื่อเธออยากได้แบบว่าผิวคนขาวขาว ขาวไหมล่ะมึงไอ้เหี้ย เอาต่อไหม
เออเออมังงะไม่มังงะ
กู มางาน ถ่ายแล้วติดคติ
แม่มา
เดี๋ยวไปเก็บกล้องก่อนเดี๋ยวไปขาย
<laughs>
หนังสืออะไรอ่ะ ดูดิ
โอ้ย จะมันเป็นแพ็คเลย
กูจบแน่ไอ้เหี้ยอีดอกทองเอ้ยไปแล้ว
เอาไหนบอกว่าจะมาตั้งนี่แล้วพี่
ไม่ตั้งลงหมดแล้วไอ้เมื่อกี้ลืมไปว่าตอนแรกมีรูตอนที่ไหนได้ไม่มีรู แต่
พี่เหมือนพี่ลืมขายอย่างนะ
ขาดอะไรเหรอ
ไม่
อ๋อไม่อะ ทำไมบอกว่าไม่ได้ใช้ไม้นี้แล้วเหรอผมใช้ไม้นี้มากกว่า เพราะไม้นี้คือ ถ้าผมไปแตะไอ้ตรงนี้นิดนึง มันจะ
ไหนไม่เห็นเลยพี่ยกหน่อย
หน้ากูแล้วแหละ ลงช้าๆนะครับถ้าลงแรงๆก็
ไม่พังเพราะอะไร หล่น
เพราะน็อตหรือเพราะ บางอย่างก็เป็นได้ไอ้เหี้ยกูทำรายการกูโดนผีอยู่ไงวะ ใจ
นาฬิกาไหม
นะครับนาฬิกาข้างบนผมเห็นไหม ตรงไหน นี่ นะครับ มันเป็นนาฬิกาทำมาจากผมได้ไปขโมยบ้านด็อกเตอร์สเตนมา เลย ตอนนั้นด็อกเตอร์สเตน อันนั้นอยู่กำลังทำปิ้งเชียงเหมยประมาณนั้น ผมได้แอบขโมยมาเห็นนาฬิกาเขาสวยดี ขโมยแม่ง นะจบกัน
พี่
ครับ
แล้วทำไมพี่เด่นจังอะตรงนั้นอะตรงกลางพี่อะกรอบรูปอะ ตรงกลางหัว
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยบิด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 ไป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 มาบ้านลงทุนให้สุดเผื่อสะดุดที่คนดู
ไม่ถ้าลงทุนกว่านี้ ฉีด เชนได้ที่
ถ้า
ทำการ์ดจอ ถ้า
ลงทุนกว่านี้
ทุนมากนะ
โอ้โหถ้าลงทุนกว่านี้ผมเผาบ้านเลยนะ
พี่ก็ไปฉีดแมลงสาบดินั่นน่ะเห็นแมลงสาบอยู่ตัวหนึ่ง
ลูกควรย้ายบ้านแต่ลูกบ้านเรามันอยู่ไม่ได้ ไปเจอกันสวัสดีครับ ไม่ห้ามด้วยไปละ <laughs> ก็ เอาตูดไหม ก็เอาตูดหรือเปล่า หรือไม่เอา นะครับ จะเอาไหมจะเอาหรือเปล่าน้อง ก็ไม่เอา ก็ อย่าลืมฝากช่อง Modern Life นะครับว่าทำไมไม่ได้ทำคลิปเหรอก็ผมก็มีกิจกรรมบางอย่างที่ผมต้องทำ3อย่างด้วยกัน 1การติวเข้าโรงเรียนมันเป็นสิ่งที่ยากมากได้ทำให้ผม กลัวเครียด ประมาณนั้นครับ
พี่มันผ่านไปตั้งแต่เดือนเมษาแล้วไม่ใช่เหรอพี่ก็เพิ่งนั้นไปนี่
2 ตอบไม่เสร็จ ข้อ2นะครับ ติดแบบว่างานยังไงไม่มีเวลาทำ ข้อสุดท้ายนะครับ เล่นบาล
หมอผู้จัดการ
โอเคคุณลงทุนขนาดนี้ละ ก็ใครชอบคลิปซาฟารีแบบนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยถ้าใครไม่กด กูจะไปกดให้ถึงบ้านเลย
หมายถึงจะไปกดต่อยเหรอ
ไม่เป็นกระดิ่งให้เขา ผมไม่ได้แบบว่าพูดใจร้ายหรือพูดนักเลง ผมเป็นคนดี
อ่ะถ้าจากคนดีกว่านี้ไปที่พี่มิเน็ต
เฮีย ได้มาไอ้เหี้ยมา
เอ้ยมันไปจริงเหรอ
เดี๋ยวไม่เอารอให้ ผู้รอให้ประธานมาก่อนนะครับประธานคือวิลเลียมนะครับเขาจะพาผมไป this is this what the school ที่มีพิกเมนเน็ตอยู่ แล้ว
ทำไม
ไม่รู้อะพูดไปก่อนเผื่อใครไม่รู้ผม ชื่ออะไรพี่กิตเปิดดิสพิเมนเน็ตและหาชื่อผมหน่อย
เอาจริงดิ
ได้เลยครับ
ทุกคนเห็นนะครับผมก็คือเนี่ย ตามนี้เลยเดี๋ยว
เออ
ดูเลยนะ นี่ดิพี่มิเน็ตวัตถุสกูแล้วตอนนี้เขาก็คุย
ได้เลย
ไม่คุยแต่เราไม่เข้าไปนะเมื่อ
ใช่แล้ว เราให้ประธานมาก่อนประธานยังไม่มา ผู้เปิดเผย
เดี๋ยวหาแป๊บ
เดี๋ยวไม่ใช่ผมอยู่ข้างบนดิผมออนนิดเลย
แหม
ลองหาก่อน
แหมกิจยังไม่ได้รับเยอะเลยรับยังไงวะกิจงง
เดี๋ยวขั้นตอนไหน
กิจงง นี่นะครับผมเผื่อใครอยากเห็นนะครับผมม.ปลายปีหนึ่งนะครับผมนี่
ตอนนั้นผมก็ได้ตั้งแบบว่าซันบักเฉยๆแต่พี่กิตบอกให้แบบว่าตั้งแบบสุภาพสุภาพตอนนั้นผมก็ได้แบบว่าซันบักสปอนเซอร์กู ก็แบบมันไม่สุภาพไงเดี๋ยวอยู่เยอะเลยก็เอาสปอนเซอร์ข้าพเจ้า
แล้วประเด็นคือนะคือเอาง่ายคือเราเพิ่งคิดสดๆนั่งดูช่องเบากลอยู่แล้วก็กิจก็นั่งดูแบบ Roblox เนี่ย
แต่แล้ว
แต่ปกติกิจไม่เล่นในคอมนะเพราะว่า ชอบหลุดบ่อยมาก
จะบอกไว้นะครับวิธีพัฒนาโคตรเร็วที่สุด
ลิงก์อยู่ทางไหนเหรอ ช่องดิสที่มิเนตเองมีใส่ทุกคลิป
ใช่เลยครับ นี่อยู่ด้านล่างคลิปเลย
ด้านล่างคลิปกิจไม่ใส่
ไป see you again goodbye
พี่มิเนต
เข้าดิสไหมเข้าดิสไม่ได้เข้าดิสไม่ได้
เอาเลยนะกิจไม่เกี่ยวนะหลังจากนี้
เดี๋ยวกูกล้ากูปิดไมค์เลยนะกูไม่พูดเลยนะ รอให้ท่านเจ้าภาพมาก่อนดิ เจ้าภาพก็คือเผื่อใครไม่รู้ไอ้วิลเลียม มันจะบอกว่าชวนไอ้บอกไอ้ตีนเข้าดิสเป็นเด็กไปสิไอ้ตีนเข้าดิสเป็นเด็กหน่อย ผมก็ไม่อยากเข้า เผื่อรบกวนเขาอะไรเขาอีกก็ เป็นคนดีต่อสังคมปิดคลิปเถอะไอ้สัตว์เร็วๆ
ไป